สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประเทศไทย 247 นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังร้อนแรงมากในตอนนี้เลยค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ศรีสะเกษ
ใช่ครับ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ และต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยครับ
เราเลยจะมาคุยกันถึงประเด็นการทวงคืนพื้นที่สำคัญกลับมาเป็นของไทย แล้วก็สถานการณ์ล่าสุดที่ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสมชาย ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์สถานการณ์ระหว่างประเทศที่ติดตามเรื่องนี้มาอย่างยาวนานเลยค่ะ
ยินดีครับ ก็พร้อมจะมาแบ่งปันข้อมูลเชิงลึกให้เข้าใจง่ายที่สุดครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกเลยนะคะ หลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินชื่อบ่อนไก่ที่ช่องอานม้าเป็นครั้งแรก อยากให้คุณสมชายช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า สถานที่นี้มีความสำคัญยังไงแล้วเกิดอะไรขึ้นที่นั่นคะ
ครับผม คือคำว่าบ่อนไก่เนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้หมายถึงสถานที่ตีไก่แบบตรงตัว
โอ้ไม่ใช่เหรอคะ
ครับ มันมีความหมายในเชิงสัญลักษณ์มากกว่า คือมันเปรียบเสมือนการโจมตีเพื่อส่งสัญญาณ เปิดฉากปฏิบัติการเพื่อทดสอบแนวป้องกันของฝ่ายกัมพูชาครับ
เป็นการหยั่งเชิงก่อนว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ อะไรที่เคยตั้งอยู่ตรงนั้นต่างหากครับ ในอดีตเนี่ยช่องอานม้าเคยเป็นพื้นที่ที่ทหารกัมพูชาเข้ามายึดครอง แล้วก็สร้างเป็นแหล่งรวมอบายมุขขนาดใหญ่เลย
ขนาดใหญ่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าเราไปดูจากแผนที่ Google Maps ย้อนหลังไปเนี่ย จะเห็นภาพชัดมากเลยครับว่ามันมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างคะ
นี่ตั้งแต่ตลาดช่องอานม้า อนุสาวรีย์ตาออม มีชุมชนชาวกัมพูชา แล้วก็มีบ่อนไก่ แล้วก็บ่อนกาสิโนขนาดใหญ่มาก
เดี๋ยวค่ะ มีกาสิโนด้วยเหรอคะ
ครับผม และที่น่าตกใจไปกว่านั้น คือมีสิ่งที่เรียกว่าตึกสแกมเมอร์ด้วย
ตึกสแกมเมอร์นี่คือที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ คือฐานที่โทรมาหลอกคนไทยเรานี่แหละครับ ทั้งหมดนี้ตั้งอยู่คู่กับบ้านพักที่หรูหรามากของนายพลฐานกัมพูชาเลย
โอ้โห ฟังดูแล้วนี่มันไม่ใช่แค่การลักลอบทำผิดกฎหมายเล็กๆ น้อยๆ แล้วนะคะ แต่มันคือศูนย์กลางธุรกิจสีเทาแบบครบวงจรเลย
ใช่เลยครับ นั่นคือหัวใจของมันเลย พื้นที่ตรงนี้ก็เลยเป็นเหมือนขุมทรัพย์ เป็นแหล่งเงินสีเทาที่สำคัญมากๆของฝ่ายกัมพูชาครับ
แล้วปฏิบัติการของฝ่ายไทยเป็นยังไงบ้างคะที่จะเข้าไปทลายขุมทรัพย์ที่ว่านี้
ปฏิบัติการของทหารไทยก็คือใช้ทั้งรถถังแล้วก็ปืนใหญ่เลยครับ ยิงทำลายตัวบ่อนไก่ที่เป็นสัญลักษณ์นั่นแหละครับ จนพังเสียหายไปเลย
แล้วสภาพพื้นที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือหลังจากเข้าเคลียร์พื้นที่นะครับ ภาพที่เห็นคืออาคารต่างๆ ทั้งตึกสแกมเมอร์ บ้านนายพล ถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากล่องเลยครับ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ก็มีเสียงสะท้อนจากชาวบ้านในพื้นที่นะครับ อย่างพ่อค้าผลไม้คนหนึ่งเขาบอกเลยว่าสมควรแล้วที่ต้องทำลายให้สิ้นซากไปเลย
ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นล่ะคะ
เพราะเขาไม่อยากให้ฝ่ายกัมพูชากลับมาตั้งเป็นแหล่งอบายมุขได้อีกครับ เขายังเสนอด้วยว่าอยากให้มีการสร้างรั้วกั้นชายแดนแบบถาวรไปเลย
ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอเลยนะคะ ทีนี้เราเปลี่ยนประเด็นจากพื้นที่ราบ ไปยังอีกจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากที่เราทวงคืนมาได้สำเร็จเหมือนกัน อยากให้คุณสมชายเล่าถึงความยากลำบากในการยึดคืนเนิน 677 หน่อยค่ะ
ครับ เนิน 677 นี่ต้องบอกว่าเป็นบทพิสูจน์ความสามารถของทหารไทยอย่างแท้จริงเลยนะครับ คือต้องนึกภาพตามว่าเนินนี้มันมีความสูงชันมาก
ชันขนาดไหนคะ
เหมือนหน้าผาเลยครับ ตั้งฉากเกือบเกือบ90 องศา การจะเข้าตีจากข้างล่างนี่คือ แทบจะเป็นไปได้เลยอ่ะ
แล้วทหารเราทำได้ยังไงคะ เห็นว่ายากขนาดนั้น
คือทหารไทยต้องใช้วิธีที่กล้าหาญและเสี่ยงมากๆครับ คือการพาดบันไดลิงเข้ากับหน้าผา แล้วปีนขึ้นไปต่อสู้
พาดบันไดลิงขึ้นไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ข้อมูลนี้มาจากสสกัมฟูพรรคไทยรวมพลัง ที่ท่านได้ลงพื้นที่ไปสำรวจมาด้วยตัวเอง ท่านชื่นชมความกล้าหาญของทหารไทยมาก ที่สามารถยึดพื้นที่คืนได้สำเร็จในเวลาแค่ 4 วันเอง
แค่4 วันเองเหรอคะ สุดยอดจริง ๆ แล้วพอเราขึ้นไปบนยอดเนิน 677 ได้แล้ว ภาพที่เห็นเป็นยังไงบ้างคะ
จากยอดเนิน 677 นะครับ จะมองลงมาเห็นซากกาสิโน แล้วก็บ้านนายพลที่เราคุยกันไปตอนแรกได้เลย
อ๋อ
คือเราสามารถควบคุมพื้นที่ตรงนั้นได้ทั้งหมด ตอนนี้ทหารไทยก็ได้เข้าควบคุมพื้นที่ แล้วก็มีการล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ฟังดูเหมือนเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างเด็ดขาดเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ยังมีจุดที่เรายังยึดคืนไม่สำเร็จ แล้วก็อาจจะเป็นภัยคุกคามอยู่
จุดไหนคะ
ก็คือเนิน 745 ครับ บริเวณช่องบก จุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สูงที่ฝ่ายกัมพูชายึดครองมานานเป็น 10 ปีแล้ว และเป็นจุดเดียวที่ปฏิบัติการครั้งล่าสุดยังไม่สำเร็จ
10 ปีเลยเหรอคะ ทำไมเราถึงยังยึดคืนมาไม่ได้คะ
เพราะว่าฝ่ายกัมพูชามีความได้เปรียบมากครับ บนเนิน 745
เตรียมการยังไงบ้างคะ
สร้างสะพาน
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดคือการโจมตีของฝ่ายเราทำได้ยากมาก ที่มีที่
ถ้ำเหรอคะ
ใช่ครับ มีมากถึง 6 แห่งเลย ซึ่งเขาใช้เป็นที่หลบภัยแล้วก็สะสมอาวุธทำให้เราโจมตีได้ยากมาก
ในขณะที่ฝ่ายเราเสียเปรียบมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฝ่ายไทยยังไม่มีการสร้างถนนเข้าไปถึงตีนเนินเลยทำให้การเคลื่อนกำลังพลเข้าไปทำได้ช้าแล้วก็เสี่ยงอันตรายกว่ามาก
แล้วความเคลื่อนไหวล่าสุดบนเนิน 745 เป็นยังไงบ้างคะ
มีข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่ครับ ชื่อคุณบุญจันทร์ เขาให้ข้อมูลว่าช่วงหลังๆมานี้ฐานกัมพูชาบนเนิน 745 มีการลาดตระเวนทีผิดปกติ
ผิดปกติยังไงคะ
แล้วก็มีการนำรถยิงจรวด BM-21 มาจอดเตรียมพร้อมไว้ด้วยครับ
BM21 นี่คืออาวุธที่ค่อนข้างร้ายแรงเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันคือการส่งสัญญาณว่าเขาพร้อมที่จะยกระดับการปะทะได้ทุกเมื่อ แล้วยังมีข้อมูลว่าเขากำลังเร่งซ่อมแซมบังเกอร์กับฐานทหารที่เคยถูกเรายิงเสียหาย แบบทำกันทั้งวันทั้งคืนเลยครับ
ฟังดูน่ากังวลมากเลยค่ะ ทีนี้ท่ามกลางเรื่องราวการสู้รบทั้งหมดนี้ อยากให้คุณสมชัยเล่าถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนบ้างค่ะ ว่าเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง
ครับ จากรายงานของผู้สื่อข่าวในพื้นที่อำเภอน้ำยืนนะครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้ว แต่ว่าก็ยังคงไม่ไว้วางใจสถานการณ์นะครับ
คือยังไงคะ
คือยังเตรียมข้าวของพร้อมอพยพตลอดเวลาครับ เพราะความลำบากที่ผ่านมามันหนักหนามาก บางครอบครัวต้องอพยพหลายรอบ จนเงินแทบไม่เหลือติดตัว บางคนเหลือไม่ถึง1,000 บาท แต่ก็ยังมีหนี้สินที่ต้องจ่ายอยู่
น่าเห็นใจมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ท่ามกลางความยากลำบากนั้น สิ่งที่ชาวบ้านรู้สึกก็คือ ความภูมิใจในตัวทหารไทยครับ
อืม
เขาบอกว่ารู้สึกดีใจและก็มีความสุขทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มของทหาร และก็ภูมิใจมากที่ทหารไทยเก่ง สามารถยึดพื้นที่คืนมาได้
แล้วพวกเขามีความเห็นต่อสถานการณ์นี้ยังไงบ้างคะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่าไม่อยากให้มีการเจรจากับฝ่ายกัมพูชาอีก และก็อยากให้ปิดด่านชายแดนถาวรไปเลยครับ
คงเพราะไม่อยากให้ปัญหาวนกลับมาอีกนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสลดใจ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงมนุษยธรรมนะครับ คือทหารไทยเราต้องขุดหลุม เพื่อฝังศพทหารกัมพูชาที่ถูกทิ้งไว้ในพื้นที่ด้วย
โห แม้จะเป็นฝ่ายตรงข้าม แต่ก็ยังให้เกียรติในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ เป็นภาพเล็กๆ ที่มีความหมายมากครับ
ค่ะ พอเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาคุยกันวันนี้ ก็จะเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นนะคะว่า ทหารไทยประสบความสำเร็จอย่างมากในการยึดคืนพื้นที่ช่องอานม้า แล้วก็เนิน 677 ซึ่งเป็นการทำลายแหล่งผลประโยชน์ที่สำคัญของฝ่ายตรงข้าม
ครับผม
แต่ในขณะเดียวกัน ความท้าทายที่ยังคงเหลืออยู่ที่เนิน 745 ก็เป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดต่อไป
ถูกต้องครับชัยชนะทางทหารเป็นเพียงส่วนหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญในระยะยาวก็คือ การรักษาอธิปไตยของเราไว้ให้มั่นคง
ค่ะ
และที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยในพื้นที่ชายแดน ให้กลับมามีความสุข และก็ปลอดภัยอย่างยั่งยืน ซึ่งนี่เป็นภารกิจที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันต่อไปครับ
ขอบคุณคุณสมชายมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้
ยินดีครับ
หากชื่นชอบเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอความกรุณาช่วยกันกดไลค์และกดติดตามช่องข่าวไทยประเทศ 24/7 เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ